สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 เมืองใหญ่ที่สุดในรัสเซีย แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ รัสเซียประเทศที่กินอาณาเขตพื้นที่ไปกว่า 1 ใน 8 ของโลก ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในโลกกว่า 10 ล้านตารางกิโลเมตร นอกจากนั้นรัสเซียยังเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดอันดับที่ 9 ของโลก มีประชากรเฉลี่ยประมาณ 143 ล้านคน วันนี้เราเลยจะพามาดู 10 เมืองของรัสเซียที่ใหญ่ที่สุดมีประชากรมากที่สุดมาฝากกันนะครับ เมืองรอสตอฟออนดอน เมืองรอสตอฟออนดอนเป็นเมืองท่าและศูนย์กลางการปกครองของแคว้นรอสตอฟและเขตสหพันธ์ใต้ของประเทศรัสเซีย ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของที่ราบยุโรปตะวันออกบนฝั่งแม่น้ำดอน ตั้งอยู่ห่างจากทะเลอาซอฟ 32 กิโลเมตร เป็นแหล่งกำเนิดของกองทหารคอสแซก อดีตชาวนาผู้ที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับระบบทาสตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 กองทหารที่เกรียงไกรไม่แพ้ผู้ใด ทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองสร้างขึ้นเพื่อให้รำลึกถึงรากเหง้าของชาวคอสแซก ไม่ว่าจะเป็นสนามบินอาตามันมัตเวพลาตอฟที่สร้างในรูปแบบของชาวบ้านคอสแซกโบราณ และเป็นเมืองที่มีเสน่ห์และกลิ่นอายเฉพาะตัวยากที่จะมีเมืองใดเสมือน เมืองซามาลา เมืองซามาลาเป็นเมืองท่าบนฝั่งของแม่น้ำวอลกา ตอนที่แม่น้ำไหลโค้งไปทางทิศตะวันออกสุดและที่ซึ่งแม่น้ำซามาลาไหลมาบรรจบ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศรัสเซียในส่วนที่อยู่ในทวีปยุโรป เมืองนี้เคยเป็นหนึ่งในเมืองต่างๆที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก FIFA World Cup 2018 เมืองตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำวอลกายาวประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นศูนย์กลางผลิตยานพาหนะทั้งรถยนต์ไปจนถึงกระสวยอวกาศ เมืองอ๋อม ตามตำนานว่ากันว่าสมบัติพัสถานโดยเฉพาะทองคำสำรองของจักรวรรดิรัสเซีย ถูกขนนำไปซ่อนไว้ที่ใดที่หนึ่งในป่าไทก้าแห่งไซบีเรีย เมืองอ๋อมก็เข้าข่ายเมืองต้องสงสัยนี้เช่นกัน อ๋อมเป็นเมืองรัสเซียที่น่ารักเมืองหนึ่งด้วยสถาปัตยกรรมโบราณในรูปแบบไซบีเรียเป็นเอกลักษณ์ ตั้งอยู่บนแม่น้ำอีติส สาขาหนึ่งของแม่น้ำออฟ หนึ่งในแม่น้ำสายยาวที่สุดในโลก เมืองเชเลบินส์ เมืองเชเลบินส์เป็นแหล่งอุตสาหกรรมหนักที่สำคัญในเทือกเขาอูรานอีกแห่ง มีบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมหนักต่างๆมากมาย บางก็ว่าเป็นเมืองที่สิ่งแวดล้อมเสียไปมากที่สุด แต่ก็มีข้อเท็จจริงหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือตราสัญลักษณ์เมืองคือตัวบีเวอร์ ซึ่งย้ำให้เห็นถึงความเป็นมาของเมืองที่เป็นเมืองเส้นทางการค้ามากกว่าความเป็นอุตสาหกรรม เมืองคาซาน เมืองคาซาน เมืองหลวงของสาธารณรัฐปกครองตนเองตาตาสถานแห่งรัสเซีย หนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของรัสเซีย ก่อตั้งราวศตวรรษที่ 11 โดยชาวตาตา ที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายแห่งเช่น เครมลินแห่งคาซานที่เป็นที่ตั้งของหอคอยในตำนานมากมาย รวมไปถึงที่ตั้งของมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป แต่นอกเหนือจากสถานที่สวยๆงามๆที่ดึงดูดผู้คนมาเยือนแล้ว ยังมีบรรดาของทานสไตล์ตาตาที่รสชาติของมันยังดึงดูดให้คนกลับมาลิ้มลองด้วยเช่นกันอาทิ พายไส้เนื้อสับและมันฝรั่ง ของหวานจากแป้งน้ำผึ้ง โดนัทพื้นเมือง และข้าวหมก เมืองนิชนีนอฟโกรอด นิชนีนอฟโกรอดตั้งอยู่ห่างจากมอสโกเพียง 4 ชั่วโมง โดยรถไฟความเร็วสูง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำวอลกา ชาวรัสเซียหลายคนถือเป็นเมืองหลวงแห่งที่ 3 ของรัสเซีย นิชนีนอฟโกรอดเป็นอดีตเมืองนครรัฐโบราณตั้งแต่ศตวรรษที่ 12 และยังคงรักษาสถาปัตยกรรมแบบสลาฟโบราณไว้ เช่น อิฐแดงของเครมลินแห่งนิชนีนอฟโกรอด และครั้งหนึ่งเคยเปลี่ยนชื่อเป็นกอกี ตามชื่อนักเขียนชื่อดังอย่างแม็กซิมกอกี เมืองเยคาเทนเบิร์ก เมืองเยคาเทนเบิร์กตั้งอยู่บนแนวเขาอูราน ศูนย์กลางอุตสาหกรรมใหญ่หลายอย่างของรัสเซีย นับศตวรรษที่ผู้คนได้มาทำเหมืองแร่ ถ่านหิน เกลือและอัญมณี มาลาไค โดยเมืองที่เป็นศูนย์กลางเชื่อมกับเมืองอื่นๆที่มีอุตสาหกรรมต่างๆเหล่านี้ และเป็นเมืองใหญ่ที่สุดก็คือ เยคาเทนเบิร์กที่ก่อตั้งในศตวรรษที่ 18 เฉลิมพระเกียรติซารีนาแคเทอรีนที่ 1 ในฐานะแหล่งโลหะกิจ หนึ่งในไฮไลท์อยู่ที่สถานีภูมิศาสตร์แห่งเยคาเทนเบิร์ก ที่ตกแต่งด้วยแร่จากพื้นผิวโลกในชั้นต่างๆอย่างหลากสีสัน โดยแร่หินเหล่านั้นพบได้แต่ที่แนวเขาอูรานเท่านั้น เมืองโนโวซิบีส เมืองโนโวซิบีส เมืองใหญ่ที่สุดและถือเป็นเมืองหลวงของไซบีเรีย และใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของรัสเซีย โนโวซิบีสเป็นเมืองศูนย์กลางทางการคมนาคมที่สำคัญตั้งแต่อดีตเมื่อมีการสร้างทางรถไฟสายทรานไซบีเรีย อีกทั้งยังเป็นเมืองแวะพักกลางทางที่สำคัญของทางหลวงสู่วลาดิวอสต็อก สิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของนาวาซิบีสคงจะหนีไม่พ้นโรงอุปรากรแห่งชาติไซบีเรียที่ถือเป็นหนึ่งในที่สุดของโรงอุปรากรของรัสเซีย เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ก่อนการปฏิวัติทั้งสองครั้งในปี 1917 เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นราชธานีแห่งจักรวรรดิรัสเซีย ปัจจุบันชาวรัสเซียถือว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงเชิงวัฒนธรรมของรัสเซีย มีพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงหลากหลายเช่น เฮอร์มิเทจ ที่ได้ชื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก โรงละครมารีอินที่โด่งดังในด้านอุปรากร และโรงละครอเล็กซานดราที่มีชื่อเสียงด้านดราม่า สรุปโดยรวมคือเป็นที่สุดที่รวมสุดยอดสถาปัตยกรรมแบบยุโรป อีกทั้งฤดูฝนที่มีตลอดผสมผสานกับบรรดาสะพานข้ามคลอง และแม่น้ำนับร้อยๆแห่ง สร้างให้บรรยากาศที่เมืองนี้มีความโรแมนติกสุดๆนะครับ เมืองมอสโก เป็นที่ทราบกันดีว่ามอสโกเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย อ้างอิงจากฐานข้อมูลทางการ ประชากรมีราว 12.5 ล้านคน แต่ในความเป็นจริงมีมากกว่านั้นมาก และมีแต่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี ห้วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมืองได้ขยายออกไปแล้วอีกเท่าตัว โดยพื้นที่เหล่านี้เรียกว่ามอสโกใหม่หรือนิวมอสโก อีกทั้งฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์มอสโกยังไม่นับรวมประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณปริมณฑล แต่มีการใช้ชีวิตเช่น ทำงาน เรียนหนังสือในกรุงมอสโกแต่อย่างใด หากนับรวมแล้วตัวเลขอาจพุ่งสูงถึง 20 ล้านคน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ 10 เมืองใหญ่ที่สุดในรัสเซียที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ สุดท้ายฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ